คุณทั้งหลายครับ นอกจากคุณจะได้ฟังเรื่องราวทางธรรมแล้ว เรา อยากจะให้คุณได้ฟังเรื่องราวทางโลกด้วยครับ เรื่องราวทางโลกนี้เมื่อหลายวันก่อนผมเคยเล่าเรื่องของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี ซึ่งจริงๆแล้วในฐานะที่เราธรรมปัญญาเนี่ยเราไปสร้างบุญตามวัดต่างๆเยอะ เรามักจะได้เห็นคำว่าไทยเบฟอุปถัมภ์นะ ไทยเบฟเกื้อกูล วัดนี้อารามนี้สร้างโดยมูลนิธิของคุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี อะไรประมาณเนี้ย ในตามของพระอารามหลวงนี่เจอเยอะมาก แล้วก็อารามทั่วๆไปก็พอมีบ้าง แต่ที่สัมผัสได้กับกิจการงานก็คือทุกครั้งที่เวลาเรามี งานที่เกี่ยวข้องกับสาธารณประโยชน์ ทางทางไทยเบฟเองเนี่ยจะมี unit หนึ่งที่มา support เรื่องของ กระบวนการ เครื่องดื่มหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นไม่ใช่เป็น no alcohol นะครับ เป็นแบบ non alcoholic แต่เป็นเครื่องดื่มต่างๆที่อยู่ในเครือ คุณทั้งหลายครับ เจ้าของไทยเบฟเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่โอฬารมาก แล้วก็สร้างขึ้นมาจากผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ในงานเปิดตัววันแบงคอกซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์แปลงใหญ่ ที่ได้จัดงานขึ้นคุณเจริญนั่งวีลแชร์มาร่วมงาน ในปีนี้คุณเจริญหรือเจ้าสัวนะครับ อายุถึง แปดสิบ ปีแล้ว เมื่อปีที่แล้วคุณหญิงวรรณาที่เป็นคู่บารมีก็เพิ่งจากไปเมื่ออายุ แปดสิบ ครับ เรื่องเดียวกันกับ ซี พี เลยนะ คุณหญิงของ ซี พี ก็จากไปเหมือนกันครับ ตัวของเจ้าสัวทั้งสองยังอยู่ คุณฟังเรื่องนี้ต่อไปดีๆครับ ผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อปลายปีที่แล้วเรายังมีโอกาสเห็นคุณเจริญได้เข้าเฝ้าในหลวง ได้ถวาย เงินขึ้น ปีนั้น คือปีที่แล้วเจ้าสัวยังไม่นั่งวีลแชร์ แต่ว่ามีลูกชายคนโตคือคุณถาปนะ ได้เข้าพยุงแขนคุณพ่อตอนก้มถวายในหลวง เป็นภาพที่งดงามภาพหนึ่ง ปีนี้สังขารทั้งหลาย เสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา เจ้าสัวนั่งวีลแชร์แล้วครับ วันหนึ่งก็จะมาถึงเราเหมือนกันแหละ ถ้าเรามีชีวิตอยู่ถึงช่วงบั้นปลายนั้นๆนะนะ ยกเว้นว่าอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทัศน์โกสโล นอกจากจะเดินตัวตรงด้วยองค์วิปัสสนาแล้ว ยังเหนี่ยวตัวขึ้นรถตู้ได้ด้วยองค์เอง ไม่ต้องมีใครประคองเลย คือคนประคองยังเดินหลังค่อมกว่า หลวงพ่อแล้วกันนะ <laughs> นี่คือแบบอย่างของผู้ที่ฝึกมาดีแล้ว คุณทั้งหลาย ในโครงการวันแบงคอกนี้เป็นเหมือนกับ flagship project ก็คือโปรเจกต์เรือธงครับ ของไทยเบฟ เพราะว่าลูกๆห้าคนยืนเรียงแถวหน้าตาอิ่มเอม เมื่อ Grand Opening Bangkok เรื่องราวมันเริ่มขึ้นจากพื้นที่ แปดสิบแปด ไร่ ตรงจุดนั้นเขาเรียกกันว่าสวนลุมไนท์บาซ่าครับ เป็นขวัญใจคนทำงานออฟฟิศเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สมัยนู้นนะคุณก็เคยไปเที่ยวกันนะสวนลุมไนท์บาซ่าโด่งดังมาก แล้วก็เป็นเหมือนกับที่ hang out ของคนทำงานนะนะ แล้วก็พบปะกันมากมาย การขับขับรถเข้าโครงการต้องระวังนะระวังไปชนถังเบียร์สแตนเลสที่วางซ้อนกันเป็นภูเขาเหลากา เรียงกัน ในโซนกินดื่มอลังการเหลือเกิน ยุคนั้น เงินหมุนเวียนสะพัด จนถึงขั้นที่กลุ่ม บี อี ซี สร้างโรงละครกลางแจ้งเป็นโดมใหญ่เป็นโรงละครหุ่นกระบอกโจหลุยคุณเกิดทันไหมเนี่ย คนก็ไปดูกันนะหุ่นโจโจหลุยเป็นหุ่นละครเล็กที่เชิดโดยใช้คนสามคนแล้วก็เชิดเป็นศิลปะของประเทศไทยที่ ต่างชาตินิยมมากๆครับ ยุคนั้นยังไม่มีทัวร์จีนลงมาแล้วก็พวกฝรั่งต่างๆก็มา กันพอประปรายลูกค้าหลักเป็นคนไทยผู้คนคงลืมกันไปแล้วว่าคนที่ประมูลที่ดินแปดสิบแปด ไร่นี้ได้ เจ้าแรกคือกลุ่มเซ็นทรัลครับ แต่เซ็นทรัลไม่สามารถเข้าไปเริ่มโครงการได้เพราะติดขัดเรื่องการฟ้องร้องสัญญามันเป็นที่ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ทำไว้กับผู้เช่าเก่า เรื่องของการครอบครองสิทธิ จบการประมูลครั้งนั้นเซ็นทรัลที่ได้ประมูลไปจึงต้องเป็นโมฆะ ประมูลใหม่ในอีกหลายปีต่อมากลุ่มไทยเบฟเข้าประมูลครับชนะผู้เข้าแข่งขันอันดับสองขาดลอยทีเดียว เจ้าสัวคงดีใจมากจากวันที่ประมูลได้จนถึงวันที่เปิดตัววันแบงคอกขึ้นมา แกบอกว่า ในวัยปัจฉิมวัย การมี ภรรยาที่ดีภรรยาก็ อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเนาะ ก็จากกันไปตอนวัยแปดสิบส่วนลูกๆนั้นมีห้าคน เจ้าสัววางระบบของการแบ่งจัดสรรปันส่วนให้ลูกทุกคน อย่างยุติธรรมตามแนวที่เขาเป็น คนโตของเจ้าสัวครับ เป็นลูกสาวคนโต คุณเคยได้ยินประวัติอะไรของท่านไหมเนี่ยอันนี้เป็นประวัติของคนที่เราเอามา study นะว่าตัวของท่านเนี่ย บั้นปลายแล้วก็ทำแต่บุญนะนะ ส่วนลูกๆก็บริหารงานในธุรกิจ ลูกสาวคนโตชื่อคุณโอฮะ กับสามีนั้นดูแลธุรกิจประกันภัย ดูแลอาคเนย์ประกันชีวิตและอินทรประกันภัย อาคเนย์มีปัญหาตอนโควิด สิบเก้า ก็ปิดตัวไป แต่สายนี้ ยังมีโอกาสได้ลงทุนเกี่ยวกับธุรกิจโครงการขยายท่อส่งน้ำมันและธุรกิจคลังน้ำมันในในนามกลุ่มของ Power Solution Technology ที่ไทยเบฟถือหุ้นใหญ่ และที่มีกลุ่มบริษัท เอโก้ เป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าที่แปลงร่างจากส่วนหนึ่งของกฟผ.กฟผ.ถือหุ้นรองบ้านนี้มีลูกสองคนครับอันนี้ลูกคนโต ลูกคนที่สองของเจ้าสัวกับคุณหญิงวรรณาก็เป็นลูกสาวครับ ลูกสาวคนรองชื่อคุณเอ๋ฮะ กับสามีบ้านนี้ดูแลธุรกิจอสังหาดูแล Asset World Corporation หรือ เอ ดับเบิลยู ซี ที่เอาอสังหาทั้งหมดที่พ่อไล่ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ยุคก่อนฟองสบู่ยุคฟองสบู่แตกยุคหลังฟองสบู่เอามาร้อยเรียงจัดระบบให้เป็นเส้นเดียวกัน โรงแรมทั่วประเทศศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อาคารสำนักงานให้เช่าห้างสรรพสินค้าเล็กๆย่อยๆ พันทิพย์ประตูน้ำงามวงวานเอเชียทีคตะวันนาที่ดินเปล่าทุกอย่างรวบกลับมาอยู่ใน เอ ดับเบิลยู ซี ทั้งหมด เพื่อที่จะบริหารจัดการได้ง่ายและออกกองทุนอสังหาให้ครอบครองให้นักลงทุนมีทางเลือก บ้านนี้คุณเอกับสามีมีลูกห้าคนนะครับ คนที่สาม การรอคอยของเจ้าสัวก็เป็นผล อยากได้ลูกชายลูกชายก็มาครับ ลูกชายคนที่สามชื่อคุณหนุ่มหรือคุณถาปนะสิริวัฒนภักดี คนคนนี้คุมธุรกิจไทยเบฟทั้งในประเทศและต่างประเทศคือคุมเครือทั้งหมดเป็น ซี อี โอ ใหญ่ จะเป็นโรงงานผลิตสุรา สิบแปด โรงทั่วโลกโรงงานผลิตเบียร์ สาม โรงจำหน่ายสุราและเบียร์ออกทั่วโลกประมาณ หนึ่งร้อย ประเทศครับ ภรรยาคุณหนุ่มชื่อคุณยุ้ยคุณยุ้ยเป็นสายสกุลเทียนประสิทธิ์เป็นสกุลเก่าของตระกูลเศรษฐีนะครับมีความสัมพันธ์อันดีกับโอสถสภาและเครือสุโกศลคุณยุ้ยดูแลเรื่องงานของมูลที่ครอบครัวคุณหนุ่มและงานสังคมคุณหนุ่มดูแลทั้งเครือ คือสามีดูแลธุรกิจภรรยาดูแล ซี เอส อาร์ นั่นเองสร้างประโยชน์สู่ชุมชน บ้านนี้ไม่มีลูก บ้านนี้ไม่มีลูกนะฮะ ลูกสาวคนที่สี่ครับชื่อว่าคุณโอ๊ครับและสามีคนนี้นี่แหละที่ดูแลเบอร์รี่ยุคเกอร์คือ บี เจ ซี นะครับธุรกิจค้าปลีกและดูแลห้าง Big C ทั้งหมดนะครับ Big C ทั้งหมดเป็นของเครือไทยเบฟนะครับบ้านนี้มีลูกสามคนครับและลูกชายคนเล็กครับคือคุณยอดครับคุณยอดดูแล Frasers Property เป็นฐานธุรกิจใหญ่ที่ตั้งไว้ที่สิงคโปร์ดูแลร่วมกันกับภรรยาคือหม่อมหลวงตรีนุช สองคนนี้จึงใช้เวลาอยู่ที่สิงคโปร์และบินไปบินมาทั่วโลก ที่เฟรเซอร์เข้าขยายธุรกิจส่วนอสังหาริมทรัพย์ในไทยก็ดูแลบริษัทแผ่นดินทอง Property โครงการสำคัญก็สามย่านมิตรทาวน์นั่นไงที่พวกคุณไปกัน เดอะพาร์คพระรามสี่อาคาร เอฟ วาย ไอ แล้วก็วันแบงคอกที่เพิ่งเปิดตัวนี้แล้วก็พัฒนาบริหารโครงการโดยเฟรเซอร์ทำเป็นโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์ทั้งหมด ลูกชายคนเล็กดูแลครับมีลูกสี่คน คุณทั้งหลาย จากผู้ชายหนึ่งคนในหนึ่งเจน คุณเจริญคือเจนที่หนึ่งแกสร้างตัวแกด้วยตัวเองครับ ชายคนนี้เริ่มต้นจากการช่วยพ่อหาบขายของคือขายหอยทอดครับ ที่ถนนทรงวาด เป็นคนเรียนหนังสือน้อยฮะ แต่เมื่อใดที่ได้เรียน ก็สามารถตักตวงประโยชน์จากสิ่งที่เรียนได้อย่างมหาศาล แกได้มีโอกาสเรียนที่โรงเรียนเผยอิง เรียนสั้นๆและเรียนไม่จบเพราะต้องทำงานหนัก ชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์หรือติดลบก็ว่าได้ ธุรกิจแรกของเจ้าสัวเจริญ ตอนเป็นเด็กหนุ่มคุณฟังให้ดีครับ คือการขี่รถจักรยานสองล้อขายของใช้จิปาถะห้อยไว้ท้ายรถจักรยานเป็นโชห่วยเคลื่อนที่ที่สมัยนั้นยังไม่มีนะ เพราะขายหมดนะฮะเอาไม้แขวนเสื้อเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาห้อยห้อยห้อยของแล้วก็ขายคล้ายๆกับรถพุ่มพวงในยุคปัจจุบันนะนะคุณทั้งหลาย ตอนนั้นโรงงานบางบางยี่ขันเป็นโรงงานสุราเติบโตแกขี่จักรยานไปปักหลักขายของชำอยู่หน้าโรงงานสุราบางยี่ขัน ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นพนักงานในโรงสุรานี้แหละ ด้วยความที่เป็นลูกคนจีน service mind เป็นเยี่ยมเอาใจลูกค้าเก่ง ลูกค้าก็จะถามว่าเอ้ยทำไมวันนี้ไม่มีอันนี้ทำไมอันนั้นไม่มีอย่างนั้น พอลูกค้าบอกอะไรว่าวันนี้ไม่มีวันรุ่งขึ้นของนั้นปรากฏทันทีครับ แกไปหาของตามที่ลูกค้าเสนอคือแกสนองทันทีครับ พนักงานโรงงานสุราอยากได้แปรงล้างขวดเหล้าในโรงงานแกยังไปหามาได้อย่างรวดเร็วจนเป็นที่ถูกใจของคนในโรงงานและกิจการขายดีมาก พอขายดีมากๆครับ ก็ต้องเปลี่ยนแปลงครับจากการขี่รถจักรยาน ไม่ขี่แล้วครับ แกขอเช่าครับพื้นที่หน้าโรงงานตั้งร้านขายของชำเป็นหลักเป็นฐาน มีกาแฟร้อนกาแฟดำมีทุกสิ่งทุกอย่าง สรุปก็คือโรงงานขาดอะไรเจริญจัดให้โรงงานต้องการอะไรเจริญจัดให้อยากได้อะไรก็มาบอกแกหาให้อย่างรวดเร็วด้วยราคาที่คนโรงงานซื้อได้และพอใจ ผู้บริหารของโรงสุรานั้นชอบมากหน่วยก้านดีนะพูดก็เก่งหูตากว้างไกลทันโลก ก็เลยบอกว่าอย่ามาเป็นเจ้าของร้านชำเล็กๆหน้าโรงงานเลยแล้วนายจะให้ผมเป็นอะไรล่ะครับ นายจะให้คุณเป็นฝ่ายจัดซื้อของโรงงานดีกว่า ไม่ต้องขายของชำละ แกก็เข้าสู่โรงงานสุราบางยี่ขันณเวลานั้นในฐานะฝ่ายจัดซื้อและก็เติบโตเรื่อยๆด้วยสมองอันเปรื่องปราด องค์ประกอบครบเป็นคนรอบด้าน ทั้งหมดอยู่ในสายตาของเจ้าสัวกึ่งจู่เป็นเจ้าสัวใหญ่โตรวยที่สุดในทรงวาดคนหนึ่งร่ำรวยไม่แพ้ใคร รวยไม่แพ้เจียไตเจียไตคือ ซี พี นะครับอันนี้คือเจ้าสัวกึ่งจู่ครับแต่เจ้าสัวเป็นแนวที่ชอบอยู่เบื้องหลังไม่ชอบออกสังคม เจ้าสัวเห็นแววแล้ว อยากได้ไอ้หนุ่มนี่เป็นลูกเขย อยากได้หนุ่มนี่เป็นลูกเขยวันนี้มันไม่รวยหรอกแต่วันหน้ามันจะรวยมากๆอยากให้วันนาได้แต่งกับ เจริญ มันคือบุญสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการที่มนุษย์ต้องลงมือทำนะครับ คุณทั้งหลายเรื่องราวเหล่านี้คุณหาฟังยากมากนะผมใช้เวลาค้นคว้าในการนำเรื่องราวมาให้คุณได้ฟังกัน คุณทั้งหลายครับ คุณเจริญเข้าไปทำงานในโรงงานสุราบางยี่ขันแล้วอยู่ในแผนกจัดซื้อ จนในวันที่สุรามหาราชสุรามหาคุณรายใหญ่ในวงการหุ้นส่วนใหญ่ไปต่อไม่ไหวด้วยเหตุหลายประการการเมืองการผลประโยชน์ใต้โต๊ะบนโต๊ะอะไรต่างๆอำนาจทหารทางลับทางตรงสัมปทานเกิดการแย่งชิงตลาดน้ำเมากันอย่างดุเดือด คุณเจริญจึงหาวิธีการยุทธศาสตร์เทคเอาโรงเหล้านี้ไปให้ได้ด้วยความที่แกเป็นนักเจรจาเป็นนักกลยุทธ์เป็นนักต่อรองและเป็นนักวิสัยทัศน์ครับเมื่อสี่สิ่งนี้มารวมอยู่ในตัวคนเดียวกันเจรจาก็เก่งกลยุทธ์ก็ยอดต่อรองก็เยี่ยมวิสัยทัศน์ก็สุดๆความสำเร็จจะไปไหนเสีย ดังนั้นแกจึงได้ โมเดลนี้มาในความครอบครอง ด้วยความที่เป็นสี่สิ่งนั้นอยู่ในตัวเดียวกันในคนเดียวกัน ในประวัติการทำงานท่านจึงไม่มี คำว่าข่มเหงใคร หรือบีบใครอย่างโจ่งแจ้งเป็นวิถีที่ ชนะด้วยดีลที่น่าพอใจทั้งสองฝ่ายและหลายๆฝ่าย เรื่องราวเกิดขึ้นต่อมาที่ที่ดินของเวิ้งนาครเกษม เป็นที่ดินมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านบาทครับการต่อรองระหว่างชาวบ้านและกลุ่มการค้าเดิมกับทนายเจ้าของใหม่ ทนายก็รับเงื่อนไขชาวบ้านทุกข้อพอชาวบ้านย้ายออกรอกลับมา รอการกลับมาใช้สิทธิ์ของผู้เช่าใหม่ แกก็ยังเริ่มอะไรไม่ได้ในโครงการนี้จนจะเกือบสิบปีดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ทับทวีคูณไม่รู้เท่าไหร่ ห้าราชสกุลผู้รับประโยชน์จากเดิมของทูลกระหม่อมบริพัตร คุณรู้จักทูลกระหม่อมบริพัตรไหมครับ ทูลกระหม่อมบริพัตรคือเป็นแม่ทัพใหญ่ผู้คุมกองกำลังทั้งหมดในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด เจ้าฟ้านครสวรรค์วรพินิจนะครับ เป็นต้นราชสกุลบริพัตร แล้วก็สุดท้ายต้องย้ายไปอยู่ที่ อินโดนีเซียทั้งหมด เพราะว่าภัยของการเปลี่ยนแปลงการปกครองโอ้ซับซ้อนคุณ ศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศนี้แล้วจะทำให้เราเข้าใจอะไรขึ้นอีกมากครับแล้วก็จะทำให้ทุกครั้งที่เรา อยากจะทำสิ่งดีเราต้องลงมือทันทีเพราะ บางทีมันจะไม่มีโอกาสครับ คุณทั้งหลาย เรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้จึงเล่าต่อไปครับมีคนอยู่เพียงเท่านี้ที่ได้ฟัง ก็ถือว่าคุณมีบุญสัมพันธ์นะ มาวันที่อาจารย์อยากจะเล่าครับ แล้วก็ แล้วก็เล่าด้วยความตั้งใจคุณทั้งหลายครับ ปรากฏว่า ราชสกุลที่รับประโยชน์เดิมเป็นของทูลกระหม่อมบริพัตรก็แตกยอดทายาทออกสี่ราชสกุลรับเงินไปตาม ในส่วนนั้น เรื่องราวนั้น มีเกร็ดประวัติอยู่เล็กน้อยนะครับ ว่า คุณแม่เรื่องราวจากจากเรื่องที่เล่านะครับคุณแม่เล่าว่าเห็นลูกสาวเจ้าสัวกึ้งจูตั้งแต่อายุน้อยๆเดินเข้าออกย่านนั้นแม่เราอายุมากกว่าสิบปีโปรไฟล์ของคุณหญิงวรรณาคล้ายเจ้าสัวพ่อคือกิริยาเรียบร้อยและเป็นคนเก็บตัว ขายเหล้าสุรามันเป็นสิ่งไม่ดีคุณหญิงรู้เต็มทีคุณหญิงจึงแก้ด้วยการทำบุญกับวัดโพ ทำบุญสนองคุณแผ่นดินจนทุกวันนี้คุณหนุ่มถาปนะ สิริวัฒนภักดีนี่แหละไวยาวัจกรของวัดโพอันนี้จริงมากๆนะครับ เพราะว่าไปที่วัดโพอะไรก็ไทยเบฟทั้งหมดอะที่อุปถัมภ์อยู่ เมื่อ ปีที่ในหลวงกับพระราชินีเสด็จไปทอดผ้าพระกฐินหลวงสองวัดก็ไปที่วัดราชบพิตรของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าและก็วัดโพด้วยในปีก่อนนู้นครับ เรื่องราวนั้น ยังมีเรื่องของธนาคารมหานครเงินทุนมหา ธนกิจ ยุคการวิกฤตทั้งหลายการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกมากมายครับมันซับซ้อนไปหมด คุณทั้งหลาย ปัจจุบันวันแบงคอกครับ เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ในสเกลแสนล้านนะครับสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแลนด์มาร์คใหม่ ในกรุงเทพมหานคร ภาพของเจ้าสัว ที่นั่งอยู่ บนวีลแชร์แล้วมีลูกๆห้าคนยืนเรียงกัน ในสายตาของพ่อและแม่มันคงเป็นความ น่าภาคภูมิใจประการหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น คนยิ่งใหญ่ ยิ่งทำตัวเล็ก คนยิ่งสูงยิ่งทำตัวเรียบง่าย คุณทั้งหลายครับ อาหารโปรดของท่านเจ้าสัว ไม่ได้มากเรื่องไม่ได้เป็นอาหารเหลาไม่ได้เป็นอะไรที่แบบพิสดาร เมนูเมนูโปรดคือบะหมี่เกี๊ยวและตบท้ายด้วยของว่างคือชมพู่เท่านั้นเองครับ เจ้าสัวบอกไว้เสมอ ชีวิตนี้มันยากอยู่แล้ว มีโอกาสก็ทำให้มันง่ายเข้าไว้นะ เรื่องราวที่ดี นำส่งวันนี้เป็นแรงบันดาลใจเนาะเรื่องราวของหนึ่งคนที่ เป็นหนึ่งในชายที่ เคยเป็นผู้รวยที่สุดในประเทศไทยนะแล้วก็ยังติดอันดับ top three อยู่เสมอเพราะว่า business มันเปลี่ยนไงมูลค่าหุ้นมันเปลี่ยนก็สลับตำแหน่งกันไปมาแต่ดูโครงสร้างที่ท่านทำดิ และเงินที่ไปเกื้อกูลในการบุญโอ้หลายอย่าง ก็ สิ่งใดที่ดีผมก็โมทนาทั้งสิ้นนะครับสิ่งใดที่ไม่ดีก็เป็นเรื่องของท่านเอง <laughs> ชัดเจนอยู่แล้วครับแต่เชื่อว่าคุณน่าจะได้ แรงบันดาลใจจากเรื่องที่ผมเล่าด้วยความตั้งใจ